สวัสดีค่ะผู้ปกครองทุกคนนะคะ และก็นักเรียนทุกคนนะคะ ค่ะ วันนี้มาพบกับครูโมนะคะ ในรายวิชาวิทยาศาสตร์นะคะ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 นะคะ วันนี้เราจะเรียนในเรื่องของปัจจัยที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิตของมนุษย์นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อเลย จุดประสงค์การเรียนรู้นะคะ ก็คือนักเรียนบรรยายสิ่งที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิต และการเจริญเติบโตของมนุษย์ได้นะคะ 2 ทำตามขั้นตอนในการทำกิจกรรมได้นะคะ อันนี้เดี๋ยวเราค่อยมาทำในตอนเปิดภาคเรียนนะคะ 3 ตระหนักถึงประโยชน์ของอาหารน้ำและอากาศ โดยการดูแลตัวเองให้ได้รับสิ่งเหล่านี้นะคะ ค่ะ มาดูต่อกันเลย ปัจจัยที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิตของมนุษย์นะคะ มาดูเลยค่ะ ตัวแรกนะคะ ก็คือเป็นเรื่องของอาหารนะคะ ต่อมาปัจจัยตัวที่2 น้ำ ตามด้วยตัวที่3 ตัวสุดท้ายก็คืออากาศนั่นเองนะคะ แต่วันนี้ครูโมจะสอนในเรื่องของปัจจัยที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิตของมนุษย์ในเรื่องของอาหาร ส่วนน้ำกับอากาศเราจะเรียนในคาบถัดไปค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อเลย ก่อนจะเข้าสู่บทเรียนนะคะ ครูก็มีคำถามนะคะ หากมนุษย์ไม่รับประทานอาหารเป็นเวลา 3 สัปดาห์จะตายหรือไม่ อันนี้ให้นักเรียน คิดนะคะ แล้วก็เก็บไว้ในใจยังไม่ต้องตอบก่อนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจากภาพนี้ แล้วก็ข้อความนี้ที่ครูถามเกี่ยวข้องอย่างไรที่เราจะเรียนกันวันนี้ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะ อาหารนะคะเป็นสิ่งที่มีประโยชน์ต่อร่างกาย ช่วยให้ร่างกายมีการเจริญเติบโตดำรงชีวิตอยู่ได้ อาหารที่มนุษย์ควรรับประทานนะคะ ที่มีประโยชน์ต่อร่างกายเราเรียกว่าอาหาร5หมู่นะคะ มาดูหมู่แรกเลย หมู่แรกนะคะ ก็คือแหล่งอาหารที่พบได้แก่นม ไข่ เนื้อสัตว์ต่างๆนะคะ ให้สารอาหารประเภทโปรตีน ประโยชน์ของโปรตีนก็คือช่วยให้ร่างกายมีการเจริญเติบโต และซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอของร่างกายนั่นเองค่ะ ต่อมาหมู่ที่2นะคะ แหล่งอาหารนะคะที่พบนะคะ ก็คือข้าวแป้งเผือกมันน้ำตาลนะคะ ให้สารอาหารประเภทคาร์โบไฮเดรต ประโยชน์ของคาร์โบไฮเดรตก็คือช่วยให้พลังงานแก่ร่างกายนั่นเอง ต่อมานะคะ มาดูหมู่ที่3นะคะ กับหมู่ที่4นะคะ หมู่ที่3กับ4ก็จะเป็นภาพของพืช นะคะ พืชผักต่างๆ และผลไม้ต่างๆ ให้สารอาหารประเภทวิตามินและเกลือแร่นะคะ ประโยชน์ช่วยเสริมการทำงานของร่างกายให้เป็นปกติ ช่วยสร้างภูมิต้านทานให้กับโรคนะคะ ตามด้วยหมู่สุดท้ายคือหมู่ที่5 หมู่ที่5 แหล่งอาหารที่พบก็คือไขมันจากพืชและสัตว์นะคะ ให้สารอาหารประเภทไขมันช่วยให้พลังงานและความอบอุ่นแก่ร่างกายนั่นเองค่ะ เรามาดูสไลด์ถัดไปแล้วนะคะ จะเห็นได้ว่าจากที่เราได้เรียนรู้เกี่ยวกับปัจจัยในการดำรงชีวิตของมนุษย์ในเรื่องของอาหารนะคะ อาหารที่มีประโยชน์ต่อร่างกายก็คือสรุปอีกครั้งหนึ่งก็คืออาหาร5หมู่นั่นเอง มนุษย์จะมีการเจริญเติบโตอยู่ได้เพราะรับประทานอาหารนั่นเอง นอกจากนี้ยังมีน้ำและอากาศอีกด้วยนะคะ ที่ทำให้มนุษย์มีการเจริญเติบโตได้ ต่อมาเรามาดูคำถามกันนะคะ ที่ครูถามไว้ก่อนที่เราจะเรียนกันก็คือว่า หากมนุษย์ไม่รับประทานอาหารเป็นเวลา 3 สัปดาห์จะตายหรือไม่ เรามาดูคำตอบกันเลยค่ะ คำตอบก็คือว่ามนุษย์สามารถอยู่ได้ประมาณ 3 สัปดาห์โดยไม่ต้องกินอาหาร ร่างกายจะซูบผอมอ่อนเพลียแล้วเสียชีวิตได้ค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ครูโมก็มีเนื้อหานะคะ แบบฝึกหัดให้นักเรียนกลับไปทบทวนนะคะ ในหนังสือนะคะ วิทยาศาสตร์หน้าที่ 27 นะคะ ให้เด็กๆลองทบทวนทำดูนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ครูโมก็ขอจบเนื้อหาเพียงแค่นี้ สวัสดีค่ะ